ตัวละครใหม่ล่าสุดในเกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนราชาทะเลลึกระดับ SSR บวกได้ทำการอัปโหลดลงตู้กาชาเป็นที่เรียบร้อย ของรางวัลตอบแทนในการเปิดกาชา มีการแจกราชาทะเลลึกร่างที่หนึ่งให้กับเราอีกด้วยนะ และส่วนรายละเอียดสกิลต่างๆ วันนี้เพื่อนๆจะได้รับชมข้อมูลกันอย่างครบถ้วนแบบถูกต้องแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆทุกท่านพร้อมจะเข้าไปรับชมข้อมูลอย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop เว็บเติมเงินเกม One Punch Man The Strongest Mobile ในราคาถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆ วิธีการเติมก็แค่ใช้ ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและก็เลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเปย์กดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ at Richman Shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนตัวละครใหม่ตัวที่ สิบเจ็ด ของทางเซิร์ฟเวอร์จีนราชาทะเลลึก SSR บวกวันนี้เขาได้อัปโหลดเข้าสู่เซิร์ฟจีนเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้แล้วอยากจะเปิดตัวละครตัวนี้มาไว้เสริมบารมีในทีมของตัวเองผมขอแนะนำว่าให้จัดมาได้เลยอย่างเต็มที่เนื่องจากรายละเอียดสกิลของเขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆและมันเป็นตัวละครที่เปิด meta ใหม่ๆนั่นก็คือ damage ต่อเนื่องอีกทั้งตัวละครตัวนี้ยังมีการลบโล่อมตะของเกริวกันชูบ SSR บวกได้อีกด้วยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้กระผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านมารับชมแอนิเมชันการโจมตีทั้งหมดรวมไปถึงรายละเอียดสกิลทั้งหมดที่ผมได้ไปรวบรวมมาใหม่เพราะคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ Review หรือแปลสกิลคร่าวๆไปมันอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างในเรื่องของสกิลระดับ SSR บวกที่ผมบอกว่าตัวละครตัวนี้มันสามารถทำให้เพื่อนๆในทีมไล่โจมตีได้ทุกตัวแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่นะครับผมการที่เพื่อนๆในทีมของเราสามารถไล่โจมตีได้ทุกตัวหรือว่าทำ ulti ได้ทุกตัวมันจะมาจากผลพลังแฝงอันใหม่ตัวนี้ซึ่งผมยังไม่ขอบอกแล้วกันว่าเป็นตัวไหนแต่เอาง่ายๆคือพลังเหล่านั้นจะมาจากพลังแฝงตรงนี้ล้วนๆไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีที่เยอะขึ้นตัวละครที่มีเลือดมากขึ้นเกราะป้องกันโล่ทนทานเยอะขึ้นกว่าเดิมหรือการทำความเร็วในพลังแฝงตรงนี้มีหมดเอาเป็นว่าใครที่อยากรู้รายละเอียดต่างๆของพลังแฝงเหล่านี้คอมเมนต์มาไว้เดี๋ยวผมจะรีบจัดมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะกลับมาเข้าประเด็นหลักของเรากันเลยดีกว่านั่นก็คือเจ้าตัวราชาทะเลลึกระดับ SSR บวกเริ่มกันใหม่เหมือนเดิมนั่นก็คือการโจมตีปกติใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายตัวนั้นติดผลสถานะใหม่ที่มีชื่อว่ากดกัดกร่อนแบบพิเศษทันทีสร้างความเสียหายต่อเนื่องไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถโอนย้ายไปยังเป้าหมายอื่นๆได้ด้วยจำนวนหนึ่งครั้งรูปแบบการโจมตีจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม และลองสังเกตดูที่ตัวโกเคสึระดับ SSR บวกเขาจะมีเมือกสีม่วงๆติดอยู่ตามตัว ซึ่งไอ้เจ้าเมือกตัวนี้มันก็คือผลกัดกร่อนแบบพิเศษอันใหม่นั่นเอง รูปแบบก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวพิกก็อต
Okay.
SSR บวกเลยนะคุณผู้ชม และจังหวะที่เขาโจมตีธรรมดาลองฟังอีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่ามันติดผลกัดกร่อนแบบพิเศษเขาจะมีเสียงแบบเหมือนคายเมือกออกมานั่นก็คือแบบเบรกเบรกอะไรประมาณนี้นะ และผมเองก็เพิ่งมาสังเกตชัดว่าการโจมตีปกติของเขาไม่ได้เป็นการต่อยด้วยมือขวา แต่จะเป็นการบ้วนน้ำลายออกมา แบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมพ่นน้ำเขียวๆเมือกๆออกมา โอ้โห โคตรสกปรกตอนแรกผมคิดว่ามันต่อยนะ แต่ที่ไหนได้พ่นอ้วกมาซะงั้น ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมมันมีเสียงแบบแบรกต่อมาจะเป็นเรื่องของ ultimate ใช้ลูกไฟไปเลยจำนวน สอง หน่วย โจมตี combo ต่อเนื่อง ห้า ครั้งใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage หนึ่งพันห้าสิบเปอร์เซ็นต์คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐาน และหลังจากที่เขาโจมตีไปแล้วเขาก็จะทำการลบโล่อมตะของเป้าหมายไปเลย หนึ่ง ครั้งแบบทันที ซึ่งการโจมตีนี้จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้เป้าหมายหลักและเป้าหมายรอบๆข้างติดผลสถานะใหม่กัดกร่อนแบบพิเศษ ความเสียหายต่อเนื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถโอนย้ายไปยังเป้าหมายตัวอื่นๆได้จำนวน สาม ครั้ง อีกทั้งราชาทะเลลึก SSR บวกยังจะได้รับภูมิคุ้มกันแบบพิเศษ หรือว่าหลอดเลือดสีม่วงมาจำนวน สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถทับซ้อนกันได้ไม่เกินสูงสุด สิบห้า ครั้ง และเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันของเขากันสักนิดนึงดีกว่าสำหรับการโจมตีแบบ ulti ซึ่งการโจมตีเมื่อกี้ผมชอบแอนิเมชันเขามากๆเลยนะ เพราะว่าเขาเอาตอนที่เขากำลังจะต่อยไซตามะแล้วไซตามะต่อยหัวใจกลับ แต่ก่อนที่มันจะโดนต่อยตายเนี่ยคือหน้ามันนะเท่มากฮะสำหรับตัวละครตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะในอนิเมะเรื่อง One Punch Man และลองสังเกตดูบนหัวของเขาจะมีหลอดเลือดสีม่วงเพิ่มเติมขึ้นมา สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอหลอดเลือดตัวเนี้ยสามารถเก็บสะสมได้เรื่อยๆ อารมณ์ก็จะคล้ายกับราชาใต้ดิน SSR บวกนั่นแหละเพียงแต่ว่าไอ้เจ้าตัวใต้ดินมันจะดีกว่าหน่อยตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามโดน damage ต่อเนื่องจากผลสถานะเผาไหม้เลือดของเขามันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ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 แต่ของทะเลลึกต้อง ulti เท่านั้นหลอดเลือดตัวนี้จึงสามารถเก็บสะสม stat ได้ ต่อมา skill passive ติดตัวซึ่งจะเหมือนกับเจ้าตัววัคซีนแมนร่างที่หนึ่งแบบเป๊ะๆเมื่อศัตรูได้รับ damage อย่างต่อเนื่องเขาก็จะดูดซับ damage เหล่านั้นมาจำนวน หกสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อไปเสริมความเสียหายโบนัสเพิ่มเติมให้กับตัวละครของฝั่งตรงข้ามทั้งหมดเอาง่ายๆถ้าปู่บอมติดพิษกัดกร่อนมาปกติแล้ว damage มันต้องคิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้ดูดซับมาอีกหกสิบกลายไปเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะในเรื่องของ damage ต่อเนื่องสำหรับ skill นี้เอาไป combo คู่กับราชาใต้ดิน SSR บวกจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ สุดท้ายนี้ไฮไลท์แบบโกงๆไฮไลท์แบบเด่นๆไฮไลท์แบบดีๆ skill passive ปลุกตื่นระดับ SSR บวกเมื่อศัตรูติดผลสถานะกัดกร่อนแบบพิเศษเขาจะถูกบล็อกห้ามใช้ทักษะการไล่โจมตีทุกประเภทเป็นระยะเวลาจำนวนสองรอบและหลังจากการกระทำใดๆก็ตามของเพื่อนร่วมทีมเจ้าตัวราชาทะเลลึก SSR บวกจะมีโอกาส หก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการร่วมไล่โจมตีไปยังเป้าหมายแบบสุ่มอีกทั้งเพื่อนร่วมทีมของเราก็ยังสามารถใช้ทักษะการร่วมไล่โจมตีอันนี้ได้จำนวนหนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบนี่แค่อ่านความสามารถยังโกงแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันดีกว่าอย่างแรกเราต้องทำให้ฝั่งศัตรูนั้นติดสถานะกัดกร่อนแบบพิเศษกันก่อนซึ่งบนหลอดเลือดของเขาจะมีสัญลักษณ์ห้ามไล่โจมตีสวนกลับมาเป็นจำนวนสองรอบและเดี๋ยวมาลองดูว่าจะจริงหรือไม่นี่ฮะเกิดมาไม่มีการปั่นปกติแล้วกระบองเหล็ก
Okay.
SSR บวกต้องปั่น ulti นะแต่พอเขาตายไปแล้วเกิดมาใหม่ไม่มีฮะโดนบล็อกไปแบบเต็มๆจำนวนสองรอบลองดูกันสักหนึ่งครั้งครับผมจังหวะนี้ลงไปนอนตายแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ไล่โจมตีไม่มีจ้าเพราะฉะนั้นตัวละครที่จะโดนแก้ทางอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ข้างต้นเลยว่าจะมีกาโล SSR บวกเกโรเกโร SSR บวกอันนี้น่าจะโดนอะตอมิก SSR บวกโดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กาโลร่างที่หนึ่งก็อาจจะโดนเหมือนกันเกลวินร่างที่หนึ่งก็โดนเหมือนกันเอาง่ายๆใครที่มีไล่โจมตีโดนหมดและเผลอๆตัวละครของเขาอาจจะโดนไปด้วย โอ้โหเกิดมาแก้ทางตัวเองซะงั้นต่อมาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถการร่วมไล่โจมตีแบบ ulti ของเจ้าตัวราชาทะเลลึก SSR บวกกันนั่นก็คือเมื่อทีมของเราตัวอะไรใดๆก็ตามทำการเคลื่อนไหวทำการโจมตีทำการ
Okay.
ulti เจ้าตัวราชาทะเลลึก SSR บวกตัวนี้จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสามารถเข้าไปกระโดดใส่ ulti ฝั่งศัตรูได้หนึ่งรอบและถ้าหากเพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกับไอ้เจ้าตัวราชาทะเลลึกไม่ว่าจะหน้าหรือหลังเพื่อนของเขาตัวนั้นก็สามารถใช้ ulti ได้เช่นเดียวกันรูปแบบจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมหลังจากที่บอลทองโจมตีไปราชาทะเลลึก SSR บวกเข้ามาโจมตีต่อและหลังจากนั้นบอลทองก็จะ ulti ไปต่อนี่ฮะโหดไหมเอาไปเล่นคู่กับราชาใต้ดินแล้วเอาใต้ดินมาไว้ข้างหลังนี่อือหือสุดจัดประหลัดบอกจริงๆและสิ่งเหนืออื่นใดเลย damage ต่อเนื่องของเขาแม่งแรงมากๆยิ่งถ้าเกิดศัตรูเหลืออยู่ตัวเดียวเป็นอะไรที่โคตรของโคตรแรงเพราะว่ามันจะโดนโอนย้ายไปยังศัตรูตัวนั้นนะจำนวนสามครั้งเอาง่ายๆโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนสี่ครั้งก็คือ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ต่อเนื่องอยู่ที่หนึ่งล้านโดยรวมๆทั้งหมดจะอยู่ที่สี่ล้านอืมโคตรแรง เนี่ยครับดูดิโอ้โหขึ้นแบบเป็นแถบๆเมื่อกี้นับได้ประมาณสี่ครั้งห้าครั้งนะแล้วดูคิงออกมาดิโดนระเบิดทับซ้อนคือเยอะมากเอาเป็นว่าโดยรวมในวันนี้ก็มีข้อมูลเพียงเท่านี้ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเสริมเติมแต่งอะไรใดๆก็ตามหรือถ้าเกิดว่าผมมีรายละเอียดในส่วนไหนที่พูดผิดพูดพลาดไปสามารถคอมเมนต์ติเตือนกันมาได้อย่างเต็มที่และถ้าหากใครที่มีตั๋วดำในเซิร์ฟเวอร์จีนอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบใบสามารถฝากผมมาเปิดกาชาราชาทะเลลึก SSR บวกตัวนี้ได้นะจ๊ะยังไงสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ at Richman Shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop.